สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มาใส่ปุ๋ยมะเขือกันนะคะ อันนี้ใส่แคลเซียมเปลือกหอยนะคะ เพราะว่ามะเขือเป็น เพลี้ย ใบ แห้ง รากไม่เดิน ดินแข็ง เขาบอกว่าแก้ได้ เราก็เลยซื้อแคลเซียมเปลือกหอยมาทดลองใส่ ดูว่าจะได้ไหม เพราะว่า <coughs> ปลูกมานานแล้วไม่โตสักที ดินมันแข็งแล้วก็มันก็ไม่งาม เราก็ปกติเราปลูกมะเขือเฉยๆมันก็งามเนาะ แต่อันนี้มันเนี่ยเป็นโรคเพลี้ยใบไหม้อะไรเนี่ย เขาว่าเป็นโรคเพลี้ยใบไหม้ แล้วก็รากมันไม่เดินเพราะดินมันแข็งอะไรเนี่ย เราก็เลย <coughs> ซื้อแคลเซียมเปลือกหอยมาใส่ เขาบอกว่า มันทำให้ ดินดี แก้ได้ เราก็เลยโรยเลย โรยไปทั่วเลย โรยไปทั้งต้นทั้งใบทั้งดินเลย <coughs> ดูสิมันจะหายไหมเนี่ย นี่เราก็ รอดู นี่โรยโดนใบด้วยไม่รู้เป็นไรป่ะ แต่ก็โรยแล้ว อันนี้พริกนะ พริกมันก็ แบบ มันเหมือนกับดิน มันเหมือนกับดินแข็งอะรากมันเดินไปไม่ได้อะต้นมันก็ไม่โต ต้นมันก็เล็กๆๆๆอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ พอดีพอเข้าไปดูใน Facebook <coughs> เขาโฆษณาขายแคลเซียมเปลือกหอยโลละ8 บาท เราก็จัดไป 20 โล มาทดลอง ว่ามันแก้ได้จริงไหม เพราะเราไม่อยากใช้ยา เราเคยซื้อ อาหารทางใบมาแล้ว ลดไป2 ครั้ง ก็ ไม่ได้ผล พอลดไปแล้วมะเขือก็กลายเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้มันให้อาหารแบบไหน <laughs> มันให้อาหารทางใบแบบไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจ ตกลงมันให้หรือมันมาแย่งอาหารก็ไม่รู้ <coughs> พอเรา ลดไป ฉีดพ่นไป2 ครั้ง นาโน ฉีดพ่นไป2 ครั้ง มะเขือก็กลายสภาพเป็นแบบนี้ ตอนแรกก็งามนะ งาม แต่ตอนนี้เหลืองละ อันนี้เราก็เลย <coughs> ไม่ได้ละ หมอฉีดไม่ได้แล้วต้องลงดินแล้วก็เลยซื้อแคลเซียมมา เพราะว่าถ้ารากไม่ไปดินไม่เดิน ใบมันก็ให้อาหารยังไงมันก็คงไม่ไปอะเนาะเพราะมันเดินไม่ได้ <coughs> อันนี้เราก็เลยทดลอง ดูดิ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูเนาะอนาคตว่า มันจะเป็นยังไงมันจะได้ไหม เราก็อยากทำเกษตรอินทรีย์เนาะเราก็ไม่อยากใช้ยา เพราะถ้ายาฆ่าแมลงหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรอันตรายกับลูกหลานเพราะเด็กสมัยใหม่อะมันไม่ค่อยรู้ว่าอะไรคือยาพิษอะไรคือยาที่โดนได้โดนไม่ได้อะนี่เราก็ยังกลัวจะมีสารพิษตกค้าง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นพิษด้วยหรือเปล่าเพิ่งจะเป็นนาโนก็ไม่รู้ว่าเป็นพิษหรือเปล่าแต่ว่าเปลือกหอยนี่ก็คงไม่เป็นพิษเนาะ <coughs> เราก็เลย ทดลองดู เพราะว่าถ้าดินดีซะแล้วอะไรก็คงจะงาม เราก็เลยซื้อมาเลย <coughs> เนี่ย นะมีทั้งมด เพี้ย มีทั้งเพี้ยมีทั้ง อะไรใบหงิกใบงอ ใบอะไรก็ไม่รู้ปลูกมา ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะ แต่ทำไมต้องเป็นได้ก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าสาเหตุมาจากดินแข็ง รากไม่เดิน เราก็เลย ซื้อแคลเซียมเปลือกไข่หอยมาใส่เลย แล้วเราก็ติดตามต่อไป อันนี้เราก็ทดลองก่อนว่ามันจะผ่านไหมเพราะว่า เราไม่เคยทำตอนนี้ก็ทดลองอยู่ พอตอนแรกจะลงเยอะๆแต่เราก็กลัวเนี่ยกลัวจะเป็นสภาพแบบเนี้ยแล้วก็จะขาดทุน แล้วก็ <coughs> จะไม่ได้ทุนคืนทุนกลับอะไรเงี้ยแต่เราก็คิดว่ามะเขือถ้ามันติดแล้วยังไงมันก็มีลูก มันก็คงยังไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ละถ้ามันหงิกขนาดนี้ลูกมันก็ออกไม่ได้เนาะ เราก็เลยต้องดูว่า มันเป็นสาเหตุมาจากอะไรเพราะว่าตอนแรกเราปลูกมะเขือนี่เราได้กินไง ตอนที่เราปลูกต้นสองต้นเราได้กินเราก็คิดว่ามะเขือทนสุดแต่พอปลูกมะเขือเยอะๆแล้วมะเขือกลายสภาพเป็นแบบนี้ เราก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ปลูกเยอะๆมะเขือมันก็ ไม่ทนนะ มันก็สู้ไม่ได้ทีนี้เราต้องหาต้นตอว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรถ้าดินมันแข็งจริง เราก็คงจะต้องปรับปรุงดินก่อน เพราะว่าถ้าเราปรับปรุงดินแล้วมันก็คงจะดีเนาะ <coughs> อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ทดลองอยู่ เพราะเราคิดว่าถ้าเรา เช่าที่เขาหนึ่งงานนี้เราต้องสาม